เมื่อเราอ่านเรื่องราวชีวิตท่านนบีมากขึ้นขึ้น เราอาจสรุปด้วยคำสั้นๆว่า นี่คือชีวิตที่อยู่กับความธรรมดาธรรมดา เงียบๆและง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความเอาจริงเอาจัง คำไหนคำนั้น และไม่เคยปล่อยให้คำมั่นสัญญาหายไป ท่านนบีเป็นคนเงียบๆง่ายๆ พูดน้อยหัวเราะน้อย ภายใต้สิ่งนี้กลับพบบุคลิกของความเป็นคนจริง แน่วแน่เด็ดเดี่ยว หนักแน่น ยึดถือสัจวาจาเป็นดั่งชีวิต มันยังเป็นความเงียบๆง่ายๆ ที่เต็มไปด้วยความมีปัญญา การรู้เท่าทัน ความแหลมคม และการตัดสินใจที่แม่นยำ ความเงียบๆง่ายๆ ในแบบที่ท่านนบีเป็น มันคือความไม่ถือตัวไม่หลงตัว เป็นชีวิตธรรมดาที่อยู่อย่างสามัญชน แต่สามารถรักษาความมีคลาสเอาไว้ได้ และยังมีอารมณ์ขันที่เต็มไปด้วยรสนิยมที่ดี เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต อินชาอัลลอฮ์